ครับโอเคครับก็ นะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับในส่วนของ การ ทดสอบนะครับเรื่องของการเข้า ใช้ ในส่วนของห้องเรียนนะครับห้องเรียน ออนไลน์นะครับในส่วนของ วิชาหุ่นยนต์เบื้องต้น ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 นะครับ ซึ่งในภาคเรียนนี้เนี่ยมีเรื่องของโรคระบาดนะครับที่เรารู้กันอยู่เพราะฉะนั้นในส่วนของการเรียนการสอน ในภาคเรียนที่ 1 นะครับ ที่จะถึงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเรียนออนไลน์นะครับกับเรื่องของการเรียน ออนไซต์เนาะก็คือการเรียนที่วิทยาลัยนะครับในส่วนเรื่องของ ภาคปฏิบัติแต่ในส่วนภาคทฤษฎีเราก็จะใช้กิจกรรมการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่จะแนะนำนะครับเรื่องของ คอนเทนต์นะครับที่จะใช้ในการเรียน ก็จะ ในวิชาหุ่นยนต์เบื้องต้นนะครับของครูเนี่ย ก็จะ ผ่าน ให้นักเรียนเนี่ยนะครับเรียน ก็จะมีอยู่2ส่วนก็คือ1กิจกรรมการเรียนการสอนก็จะผ่านในส่วนของ ห้องเรียนนะครับใน Google Classroom แล้วก็จะมีการไลฟ์นะครับไลฟ์สดสอน นะครับโดยใช้ Google Meet นะครับ Google Meet หรือบางทีก็จะเป็น Zoom นะครับหรือไม่งั้นก็จะใช้เรื่องของ Google Team โทษทีนะครับ Microsoft Teams ในการเรียนการสอนทีนี้วันนี้เบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ครูก็จะมาพูดถึงเรื่องของ การใช้งานในส่วนของ Google Classroom แล้วกันนะครับในส่วนของ Google Classroom ที่นักเรียนเห็นตอนนี้นะครับที่หน้าเว็บตรงนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของเพจเรื่องของหุ่นยนต์เบื้องต้นนะครับครูนพรัตน์มโนรัมเนาะก็จะใช้กับนักเรียนนักศึกษานะครับชั้นปวช 2 ทีนี้ บางคนจะสงสัยว่าเราจะเข้าใช้งานได้ยังไงนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับนักเรียนจะต้องมีในส่วนของ Gmail ก่อน นะครับใครที่มี Gmail อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานในส่วนของ Google Classroom ได้เลยนะครับหรือใครที่ยังไม่มีก็ให้ไปสมัคร Gmail นะครับ ของ Google ก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูก่อนนะครับครูจะใช้ เมล Gmail อีกตัวหนึ่งนะครับในการทดสอบให้พวกเราดูนะครับ กรณีที่การใช้งานเบื้องต้นนะครับเราก็เข้าไปในส่วนของ เว็บอะไรก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราสมัครแล้วนะครับอันนี้กรณีที่สมัครแล้วนะครับนักเรียนนักศึกษาจะเห็นที่มุมจอนะครับมุมจอด้าน ขวามือนะครับ ด้านขวามือของเรานะครับ ก็จะมีจุดตรงเนี้ยนะครับ อยู่ทั้งหมด 9 จุด 9 จุด ในกรณีที่เรามี Gmail แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้สมัครก็ต้องสมัครก่อน ให้เราคลิกไปที่จุดทั้ง 9 จุดตรงนี้นะครับพอเราคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของ ตัวนะครับ ขอย้ายจอนิดนึง ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ หรือตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้สนับสนุนทั้งหมดนะครับ ก็ให้นักเรียนนักศึกษานะครับ เลื่อนมาที่ตำแหน่งของ Google Classroom นะครับ ที่เขียนว่า Classroom ตัวนี้นะครับ ก็ทำการคลิกนะครับ คลิกในส่วนของ Classroom เข้าไป นะครับ ในส่วนของการเข้ามาครั้งแรกเนี่ยนะครับ ในส่วนของ Google Classroom เนี่ย นะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นในส่วนของเรียนนักศึกษานะครับ ครั้งแรกเราจะไม่เห็นห้องเรียนนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ครั้งแรกยังไม่เห็นห้องเรียนนะครับ ให้มาคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ ตรงมุมขวามือด้านบนนะครับ พอคลิกเข้าบวกเสร็จปุ๊บนะครับ ในส่วนของเราเนี่ยนะครับ เราเป็นนักเรียนนะครับ เราก็ให้มาเลือกที่หัวข้อเรื่องของ การ เข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ แล้วก็คลิกที่หัวข้อเข้าร่วมชั้นเรียน ตัว ก็จะขึ้น pop up นะครับ pop up ในส่วนของหน้าต่างก็จะขึ้นมา ว่าให้ เราใส่ป้อนนะครับ ป้อนรหัสชั้นเรียนเข้าไป ในช่องนี้นะครับ ก็ซึ่งรหัสตัวนี้นะครับ เดี๋ยวครูก็จะจัดส่งให้ในส่วนของทาง Facebook กลุ่มนะครับ กลุ่มที่สร้างขึ้นนะครับ หรือในไลน์กลุ่มที่สร้างขึ้นครับ ยกตัวอย่างในกรณีนี้นะครับ รหัสตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็เป็น P5 นะครับ MU7GS นะครับ ก็ทำการ Copy นะครับ Copy รหัสนะครับ แล้วก็เอารหัสตัวเนี้ยนะครับ ไปพิมพ์ใส่ใน Google Classroom เมื่อกี้นะครับ ที่เราเข้าร่วมนะครับ ก็วางเข้าไป แล้วก็คลิกตรงส่วนเข้าร่วมนะครับ เมื่อเราคลิกที่เข้าร่วมแล้วนะครับ ก็รอสักครู่ นะครับ ระบบก็จะ ทำการ ประมวลผลนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ นะครับ นักเรียนก็จะมีสถานะเป็นผู้เรียนนะครับ ในกลุ่ม หรือใน Classroom นะครับ ในส่วนของ Classroom ตัวนี้นะครับ หน้าแรกก็จะเรียกว่าหน้า Stream นะครับ ในกรณีที่ครูมีการมอบหมายงานอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ครูมีการมอบหมายงาน นะก็ เข้าไปในส่วนของ งานของชั้นเรียน นะครับ ก็จะเห็น งานของชั้นเรียน นะครับ ในกรณีที่เราอยากเห็นเพื่อนนะครับ ว่าเรามีเพื่อนกี่คนนะครับ ที่เข้ามาเรียนก็สามารถคลิกตรงผู้คนนะครับ เราก็จะเห็นว่า ในชั้นเรียนนี้นะครับ ใครเป็นครูนะครับ ใครเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียน ในส่วนของการใช้ Google Classroom นะครับส่วนการไลฟ์สดนั้นนะครับในกรณีที่ ครูจะต้องการสอนนะครับในส่วนที่เราอยู่บ้านเนี่ยนะครับครูต้องการสอนโดยการไลฟ์สดเนี่ยครูก็จะมีห้อง นะครับก็จะเปิดห้องสนทนา นะครับออนไลน์กับพวกเราเนี่ยผ่าน ง่ายสุดก็จะเป็น Google Meet นะครับหรือบางทีก็จะใช้ในส่วนของ แอปพลิเคชัน Zoom นะครับในการเรียนการสอนเพราะนั้น ในช่วงของ กรกฎานี้นะครับช่วงเปิดเทอมก็คงจะหวังว่านักเรียนนะครับคงจะมี เตรียมความพร้อมนะครับแต่ยังไงเราก็ต้องเข้าวิทยาลัยแล้วนะครับในส่วนของการเรียนปฏิบัติซึ่ง ช่วงเวลานะครับหรือกลุ่ม คนใดที่จะเข้าเวลาไหนก็จะมีการนัดหมาย ผ่านในส่วนของ LINE และก็ Face นะครับ Facebook กลุ่มอีกทีหนึ่งเนาะก็หากมีข้อสงสัยนะครับก็ให้ติดต่อครูได้โดยตรงนะครับ ทาง Facebook กลุ่มนะครับก็วันนี้ก็ขอ จบ การนำเสนอเรื่องของการเข้าใช้งาน Google Classroom เบื้องต้นนะครับหวังว่านักเรียนก็ คงจะสามารถทำได้กันทุกคนนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ